สวัสดีค่ะที่นาริตะสนามบินโตเกียวนะคะ ญี่ปุ่น ที่สนามบินนาริตะ เราลงมาแล้วยังมีเวลานะคะ หาอะไรทานกันก่อน มื้อเช้า ที่สนามบินเราขึ้นลิฟต์มาชั้นสี่นะคะ มาหาอาหารเช้าทาน หน้าร้านก็จะมีตู้แสดงภาพอาหารนะคะ รวมทั้งราคาด้วย แล้วแต่เราจะมาดูตรงนี้ก็ได้ หรือเข้าไปดูเมนูในร้านก็ได้ ดูตรงนี้ก็สะดวกดีนะคะ ถ้ารีบๆ การสั่งอาหารก็สามารถสั่งอาหารเลือกเองในเมนูใน iPad ที่วางที่บนโต๊ะได้เลยนะคะ ก็สะดวกดีค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ไอทีมันก็เจริญล้ำนะคะ สวจะทำเป็นหรือเปล่า
ฮัลโหล เพราะว่าเขาชอบมีออกเมนูแบบเป็นอย่างอื่น
Limited time หมายความว่ามันเร็วเหรอหรือว่ามันช้า
Limited time คือว่ามันมีแค่ครั้งนี้แกเส้นคาชิnästa gångมามาที่นี่มันคาชิไม่มีแล้ว
อ๋อ limited edition โอเค I understand.
โอ้อาหารเช้าชุดเด็ก นะคะ
Då tittar inte på det, det verkligen.
อ่าทานเลย ทานเลย
Jag blir inte på dig, det är så
อ่ะอ่ะอ่ะทานเลยค่ะ
อิซี่กินเลยลูกเดี๋ยวจะไม่มีเวลาอันนี้อันมามือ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 
โอ้น่ารัก ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็มาเดินดูร้านขายของใกล้ๆที่ร้านที่เราทานอาหารเช้ากันนะคะ นี่ก็เป็นเมนู เออไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิโมโนเด็กนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเช้าเรียบร้อยเราก็ไปซื้อตั๋วรถบัสนะคะ เพื่อจะเข้าเมืองโตเกียวกันค่ะ อันนี้บรรยากาศบนรถบัสจากสนามบินนาริตะนะคะ ไม่มีคนเลย มีแต่สอง สอง มีแต่ครอบครัวเราแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ รถบัสก็พามาส่งที่โรงแรมเลยนะคะ เราพักที่โรงแรมนี้นะคะ อืม แต่ว่าเนื่องจากว่าเรามาถึงประมาณเที่ยงกว่า แต่ว่าเขาเช็คอินประมาณบ่ายสอง เดี๋ยวเราไปเดินเล่นเอาเลทใกล้ๆกันค่ะเรามาถึงโรงแรมแล้วแต่ยังเข้าพักไม่ได้นะคะ เขาให้เช็คอินบ่ายสองครึ่ง เราก็มาเดินว่าที่โรงแรมนี้มีร้านค้าอะไรบ้าง อันนี้ก็ร้านทำเล็บ นี่ลอสัน เอส วี เอาเลท เอามาเจอตู้ไอติมกูลิโกะเข้าแล้ว โอ้ มีทุกอย่างเลยของกูลิโกะเรามาเดินเอาเลย
มันมีพวกคนโรคจิตที่ชอบแอบใส่ใต้กระโปรงผู้หญิงหมายถึงในบนรถไฟอะไรพวกนั้นเขาก็เลยต้องให้กล้องถ่ายรูปทุกอย่างที่เป็นเราต้องถ่ายรูปมามีเสียงที่ขายญี่ปุ่นอันเนี้ยที่มาซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาปิดเสียงแล้วนะ
มาเอาเลทเป็นเสื้อผ้า เนี่ยด้านซ้ายมีของของเด็กกระจิกกระจ๊อกคอสเมติก ใช้สั่งอาหารทาง iPad
ก็ไม่ต้องมารับออเดอร์ไง กดแล้วก็ส่งกดแล้วก็
ถ้าเป็นสวก็ทำไม่เป็นเลยสิ คนรุ่นใหม่
นี่ก็จิ้มจิ้มธรรมดาแม่มันก็เหมือนกันอันเนี้ยที่ที่เหมือนอย่างมาจอแล้วก็จิ้มเอา
นี้เรามาทานอาหารเย็นกันนะคะ ร้านข้างล่างโรงแรม วันนี้เปลี่ยนมากินพิซซ่าบ้าง ตรงร้านนี้ทำพิซซ่าเตาถ่านนะคะ มีเตาให้เรา กำลังจะสั่งพิซซ่ากิน นี้มาทำมาดูทำพิซซ่าเตาถ่าน กุ้ง
ลองในเก่า
ไม่ไม่ครึ่งนี้เขาไม่ได้กินทางนี้เขากินแค่นี้
น่ากินมากอันนี้อะไรครับ
ลองไหมอ่ะเอานี้ออก อันนี้ทำมด
พาสต้าอะไร
Uh, no, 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 no.
ลองก่อน
I'm not gonna try it.
พาส
คือเผอิญว่ามาก็ไม่ได้ชอบกินหอยอะนะคะ
ต้าโบล่า
ไม่งั้นมาก็จะกินให้ ยายกินหอยปะ
ได้กินได้ สบายมาก
เบลกินได้นะ
อืมจ้ะ พาสต้าโนล่า
น้องอยากกินพาสต้ามาหลายวันละ เห็นพูดถึง
เทปป้ายติดคอ
อ๋อเหรอกินช้าๆเอากิน
จบวันแรกที่โตเกียวนะคะ ติดตามคณะเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright.